ตัวครับวันนี้อยู่กันในเกม Popcat Kick เรามากดกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการใช้เวลามากเกินไปอะ ใช้สองนิ้วแล้ว ถึงเวลาใช้ ใช้ทุกอย่าง
ปิดให้หมดหรอกเงินพวกเนี้ยปิดแม่งให้หมด อะไร
โอเค เราจะไปกดกัน โอ้ จะสองพันปุ่มแล้ว ดูอันดับประเทศสิ อันนี้คนไทย ที่หลก นี่ประเทศประเทศ อันดับหนึ่งสามสิบเก้าล้าน ประเทศไทยอันดับอ้าว หนึ่งสองเจ็ดจะขึ้นไหม ไม่ขึ้น กดกดไปก่อน แฮปปี้เหมียวเยีย กด อู้ ก็ได้
ว้าว ว้าวฮ่าฮ่า
อย่าผลักสิ
ว้าว สงสัยต้องเติมไปเยอะแน่ๆเลย
เปล่านะ ยังไม่เคยเติมเลย
ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เอา อ่า โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะถึงล้านล้านปุ่มเนี่ย
แค่เจ็บเจ็บ ตำรวจสู้ไม่ได้แล้ว
โทรศัพท์มันจอเล็ก
อื้อหือ
คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะแม่กับพี่สาวของฮาซันเนี่ยเขาตามไปที่ด่าน แล้วเขาขอดูเลยครับว่าเอ๊ะไอ้ผงเนี่ยมันคืออะไร ปรากฏแม่เอามาเปิดดมดู มันคือการบูนแม่ลั่นเลยฮะการบูนของกู นี่แม่บอกแบบนี้แต่ตำรวจก็ยังบอกว่า ไม่ได้ ถึงจะเป็นการบูนเนี่ยแต่ก็ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายฉี่เนี่ยไปตรวจแล้วสีม่วงอ่าแม่ก็เลยบอกว่างั้นขอตรวจต่อหน้าอีกทีสิ ก็เลยมีการตรวจครั้งที่สองปรากฏพอไป ตรวจครั้งที่สองคุณผู้ชมครับ ไม่เจอ เนี่ยฮะนี่ครั้งที่สองฮะ ไม่เจอ พอไม่เจอเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าผมก็ไม่ผิดกลับบ้าน แต่ตำรวจบอกว่าเอ้ยขอโทษพี่เขาก่อนมึงไปบอกว่าเขายัดยาเนี่ยนะคือถือว่า คือเรียกว่าอะไรอ่ะเขามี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 ศักดิ์ศรีนะ
โอ้ เมื่อไหร่จะถึงล้านปุ่ม
ไปไปพูดแบบนั้นได้ยังไงผม
เพื่อนที่โรงเรียนกดกันเป็นล้านสองล้านปุ่มกันแล้ว
ฮาซันก็ต้องยกมือไหว้อีก
นี่เพิ่งสามพันเอ้ยสองพันสาม
หลังจากนั้นเขาก็มาร้องเลยฮะก็ร้องกับทางช่องสามเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะฮะ
สองพันสี่แล้ว กดให้เร็วกว่านี้ปุ่มปุ่ม
พอมีการนำเอาคลิปนี้ออกมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการเด้งตำรวจรวมถึงอาสานะตำรวจสี่นายอาสานี่คือให้ยุตินะครับในการที่ทำหน้าที่ทันทีนะครับ ทุกสายงานเลยนะฮะไม่เอ่อสนใจเหลือ
โอ้ยากมาก โอ้ ย
เนี่ยครับ คือเรื่องนี้เป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยนะฮะก็บอกว่า
โอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
เออทนายไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ทนายไพศาลแก่
ทนายไพศาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พาทางผู้เสียหายก็คือฮาซันเนี่ยนะครับไปแจ้งความเอาผิดนะฮะ ที่สภ.
อืม
สำโรงเหนือนะครับ
วันนี้เอาสักห้าพันปุ่มแล้วกัน
แล้วก็เข้าไปพบกับทาง พันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.สำโรงเหนือ
โอเคนะ ไม่โอเคหรอ
ไปพูดคุยในการดำเนินคดีแล้วก็เจรจา
ก็บอกให้ไปหาเขานี่
นะครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่เจ็ด
ริมเจริญเนี่ยไป
หรืออาจจะไม่
มกราคมที่ผ่าน
ตาย
ถึงห้า
มานะครับ
ไม่รับไปหา
พันปุ่มก็ได้
ไพศาลเรืองฤทธิ์บอกนะบอกว่าจากพยานหลักฐานที่มีเข้าองค์ประกอบความผิดใน
เขาสิ เนี่ยมาอย่างเงี้ย
ไม่เบาว่ะ
ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไม่เบาไม่เบา
กักขังหน่วงเหนี่ยว และข่มขู่รวมถึงความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ
อืม
คืออันนี้ต้องบอกว่าฐานเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเลยนะครับโทษสูงสุดเนี่ยถึงขั้น
เช็คเท้าก่อน
ราชการเลยนะฮะ
ไล่ออกไปเลยสี่ตัวเนี่ย
แต่ มีการพูดคุยเจรจากันครับ
เช็คนิ้วเท้าไม่ถนัด
เที่ยง
เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้กำกับสภ.
โอ้บ้า
สำโรงเหนือ
มื้อเที่ยง
ทำไมขึ้นมาจังเลย
ว่าแนวทางเนี่ยจะเอายังไงกันต่อไปดี
มาข้าวมื้อ เที่ยงอีกอย่าง
พร้อมกับทางทนายไพศาลก็ฝากถึง
นี่อันดับอะไรเนี่ย
กินข้าวก็ลองลงไอ้ไข่เนี่ย
ตำรวจนะเรื่องของการคัดเลือกอาสาครับที่จะมาทำงาน บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าอาสาอาจทำให้ตำรวจเองนั่นแหละเสื่อมเสียชื่อเสียง
แกกินข้าวเป็นกล่อง <laughs> ไม่ใช่เป็น อยู่คนเดียวอะเนาะ
สามสิบสี่ล้านอ๋ออันดับ
ซึ่งอยากให้เป็นอุทาหรณ์ของสังคมด้วยนะครับเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่
มันหมายถึง
ทำ
ไหม
อนาคตของ
ไปเลยกินข้าว
ใช่
คนทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะฮะ
เป็นลัง
ผมไม่ใช่หมูเลย
ลองฟังเสียงทางทนายไพศาลดูครับ
มันอ้วน
เออ
มันอ้วนไงเขาให้อ้วน
อ๋อน
ก็ต้อง
นครไปคอยดู
ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจเองอาสา
อ๋อเหรอ
อืมดีไหม
เองในส่วนตรงนี้จะต้องบอกก่อนอาสาสมัครตำรวจเนี่ยผมอยากจะให้มันมีการคัดกรองนะครับเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเขาเป็นแค่ผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับการกระทำใดๆเนี่ยมันควรจะต้องรู้กฎหมาย
เออ มีคนดูก็โอเคนะ
สมัยเมียก็อยู่
ให้มากกว่านี้รู้ขั้นตอนการจับกุมให้มากกว่านี้แล้วการปฏิบัติหน้าที่ก็ควรอยู่ขณะ
ว่านครจังไง
มันดีอ่ะ
ที่เจ้าหน้าที่จริงๆเขาอยู่ด้วยเพราะการ
เหมือนคนอิจฉาเลยอะ
ใช่ไม่สา
กระทำแบบนี้
เมียศักดา
ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่ามันต้องนึกถึงอนาคตของคนทั้งสองฝ่ายตัวตำรวจเองเนี่ยนะครับถ้ามันผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบให้ได้ส่วนประชาชนเนี่ย
ไหนว่าเราก็รูดแล้วไม่เห็นเจอเลยก่อน อยู่ตรงไหน
เอาสามพันปุ่มก็พอแล้วกันนะ
ถ้าเป็นผู้บริสุทธิ์จริงเขาไม่ได้ผิดเนี่ยมันหมายถึงเสรีภาพเขา
ไม่ไหวแล้ว
บางคนก็เป็นเสาหลักครอบครัวนะครับยังไงก็อยากให้ฝากนึกถึง
เมื่อย อีกแค่สองร้อย
กดตรงนี้เออ
อนาคตของทั้งสองฝ่ายนะครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับส่วนทางด้าน
เกมทำลายโทรศัพท์
ท่านผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือนะฮะพันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญครับท่านก็เป็นตัวแทนตำรวจสำโรงเหนือนะฮะกล่าวขอโท ผู้เสียหายและขอโทษสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับเปิดเผยบอกว่าหลังจากเห็นคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว
ลงมาหมดแล้วนะ อย่างนี้ใช่ป่ะลงหมดเลย
ผู้กำกับบอกนะฮะ
สองอันแรกต้องลงป่ะ
ยอมรับนะครับว่าเจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชากระทำไม่ถูกต้อง
สองอันแรกเนี่ยคือมันดัง ขวามืออะที่เป็น
และในฐานะหัวหน้าหน่วยขอ
ปุ่มนั่นน่ะ
เนี่ยสองอันแรกเนี่ยลง
น้อมรับผิดชอบ
เออ
สองอันเนี้
ทั้งหมด
สองอันนี้ไม่ต้องเอาลง
ยลงไหม
ซึ่งจะนำเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไป
ก็ได้
อืม
ถอดบทเรียนและเพิ่มมาตรฐานการตั้งด่าน
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
สามพันแล้ว
ตรวจยาเสพติดให้รอบคอบมากขึ้นกว่านี้ นี่นะฮะ อ่ะลองดูครับลองดูภาพหน่อยนะฮะแล้วก็ลองฟัง
เดี๋ยว
ฉลองหน่อยทุกคน
ด้วย
ฮูเร่สามพันปุ่มมาแล้ว หนึ่งสองสาม ปุ่ม พอแค่นี้แล้วกันนะ เมื่อย
ไม่เป็นองค์กรรับผิดชอบนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็อยากจะ